อ้าวไฟเขียวแล้วทางนั้น เนี่ยมันลำบากเราตากล้องเลย พอได้พอได้ ทางนั้น ใจเย็นเพื่อนไฟเขียวพอดีเลย มาโอ้ยจิ้มตัดหน้ากูอีก ใจเย็นใหม่ นั่นโลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube และ Facebook เจอกันนะฮะอ่าอันนี้เป็น คลิปที่หกแล้วนะฮะ พอดีแบบ รอคลิปนี้ รออัดเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ มันยัง เจอคนนั่งยังฟีลลิ่งยังไม่ได้ฮะ วันนี้เจอเหยื่อแล้ว ก็อ่า คลิปนี้จะเป็นเรื่องแท็กซี่เลือกผู้โดยสารนะฮะฉบับเต็มนะฮะแต่ว่าอาจอาจจะมีถึงสองคลิปนะฮะ เพราะว่า เอ่อเรื่องมันจะค่อนข้างยาวแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะฮะออกตัวก่อนออกตัวทำไงฮะเข้าเกียร์หนึ่งฮะ ตลกเงียบโอเคก็ คืออันนี้มันเป็น ที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือโปรดใช้ วิจารณญาณในการฟังนะครับ หรือชมนะครับ คนท้องก็ นะฮะสตรีมีครรภ์ก็เกากันนะฮะไม่ใช่ฮะก็คือ อันนี้เป็นคือเป็นมุมมองของผม เอ่อเพียงคนเดียวนะครับซึ่ง เอ่อ เอาสิ่งที่ผมจะเจอมาซึ่งผมจะไม่ยืนยันว่า เอ่อผิดหรือถูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ คือผมผมไม่ยืนยันว่าเออสิ่งที่ผมพูดอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกทั้งหมดนะครับอะไรเงี้ย แต่พูดเอาจากแบบประสบการณ์อะไรเงี้ยฮะ ก็คือ อย่างผมว่าหลายคนก็คงเจอนะครับเอ่อ แบบแท็กซี่เลือกผู้โดยสารอะไรเงี้ยคือเรียกแล้วไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ บางทีแบบ <laughs> ขึ้นเลยก่อนดีวะ แต่ทีเดินมากับเพื่อนไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแต่แต่มา นั่งตูดจะไม่ถึงเบาะเลยนะฮะ แต่สยามนี่แท็กซี่บอกไม่ไปอะไร อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เคยเจอฮะอย่างช่วงแบบเย็นๆเนี้ยก็ที่อู่เงี้ยฝนตกถ้าฝนตกความพรำเนี่ยบางทีก็เรียกยากเหมือนกันนะฮะ ห้าสิบบาทก็ แต่จบบอกไปวัดเทพลีลาไม่ไปสิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยฮะ แต่แท็กซี่เหี้ย ก็เรามาดูเวลาส่งกะกันดีกว่านะครับคือหลักๆแล้วก็คือ เอ่อจะมีสองเวลานะครับก็คืออู่แถวโคลิเซียมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นเที่ยงเที่ยงวันเที่ยงคืนฮะ ซึ่งซึ่งเอ่อน่าจะเป็นเรื่องที่จอดรถอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าแถวนั้นที่จอดรถไม่ค่อยมีแล้วก็แต่ลาดพร้าวห้วยขวางนี่คือ จะจะบ่ายสี่ อ่าทุกอู่นะครับเกือบทุกอู่ก็คือถ้าช่วงเวลาที่แท็กซี่เลือกผู้โดยสาร มันก็น่าจะเป็นอ่าช่วง บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ เพราะว่าก็อาจจะแบบต้องหาคนไปทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะคือมันจะตีรถเปล่าถ้าแบบเอ่อออกนอกเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราต้องหาคนไปทางเอ่อปั๊มเติมแก๊สหรือหาคนไปทาง ทางอู่อะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นช่วงชั่วโมงเดียวอะครับประมาณบ่าย บ่ายสองถึงถึงบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ฝากเนาะ ใจเย็นเพื่อนๆดูทาง เพื่อนทำหลายอย่าง อ่านบทก่อนนะเพื่อนๆ ก็อ๋อผมจะเอาจะพูดถึง เอ่อ ก็คือเป็นเหมือนในคลิปสั้นนะฮะที่ว่า เอ่อ ตัวอย่างที่ อ่าที่ที่แท็กซี่เลือกนะครับก็คืออย่างแรกก็คือใกล้ใช่ไหมใกล้ใกล้ไม่ไปอย่างเงี้ยก็คืออย่างเช่น ก็คือสมมติว่า เอ่อวันเสาร์อาทิตย์นะฮะอย่างศาลเจ้าพ่อเสือไปวัดพระแก้วอย่างเงี้ยแท็กซี่จะไม่ค่อยไปคือมันจะแบบว่าใกล้ๆรถติดๆแน่นๆนะครับอะไรเงี้ย แล้วก็ รถติดใช่ไหมครับรถติดนี้ก็คือ ก็ตัวมิเตอร์ก็เกี่ยวแต่ว่าก็เดี๋ยว จะมาอธิบายโดยละเอียดฮะเรื่องมิเตอร์ ก็คือรถติดมันมัน เอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์อะลึกๆแล้วมันผมว่ามาจากเรื่องรถติดนะครับคือ คือว่า รถติดมันจะถ้ารถวิ่งไม่เกินหกโลเนี่ยจะได้นาทีละบาทห้าสิบ ซึ่งซึ่งแต่ถ้าถ้ารถวิ่ง เอ่อเนี่ย รถวิ่งด้วยความเร็วนะฮะก็จะได้กิโลละเจ็ดบาทคือรถติดรถไม่ติดมันจะได้เงินเยอะกว่านะครับอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือจะจะมาอธิบายโดยละเอียดอีกทีนึงเรื่องมิเตอร์ แล้วก็ หมอชิตนี่คือ ก็คือแท็กซี่ชอบไปไกลนะครับ เพราะว่าหมอชิดมันเสียสิบบาทครับ อย่าง ล่าสุดที่ผมเจอมันมันก็พูดยากนะครับ เรื่องหมอชิดเนี่ย เพราะว่า เอ่อ บี ที เอส นี้ไงที่เจอก็มิเตอร์มันจะขึ้นสี่สิบเอ็ดบาทนะแต่เราเสียค่าเราคิวก็ สิบบาทมันก็เหลือสามสิบเอ็ดบาทอย่างเงี้ยแต่เขาก็โอเคให้แบงค์ห้าสิบเขาก็เหลือเก้าบาทเขาก็ให้ทิป คือไม่ให้ก็ขอแหละ คือแต่ว่า จะวนไปได้อีกเที่ยวหนึ่งอ่ะก็คือหมายถึงว่าเออเที่ยวสั้นสองเที่ยวมันก็คุ้มกว่า แต่ว่าถ้าเรา เราไม่แบบไปสนว่าไกลใกล้ใกล้หรือไกลคือไม่ต้องไปสนจุดหมายครับที่ลูกค้าเรียกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไปคิดแบบใกล้ไกลอย่างเงี้ยเราก็จะไม่อยากไปถ้ามันไกลใช่ไหมครับ แต่แต่หมอชิดมันก็ คือมันรับได้ทุกมันชัวร์ครับแต่เปรียบเทียบว่าถ้าอย่างสมบัติทัวร์นครชัยแอร์เนี่ย มันไม่เสียสิบบาทแต่ว่าสมบัติทัวร์กับนครชัยแอร์จะเออจะไปใกล้กว่านะหมอชิดชินนี่มันคือมันมีโอกาสไปไกล แต่ก็อย่างที่บอกคือจริงเที่ยวสั้นสองเที่ยวมันก็ได้เงินเยอะกว่านะ เพราะมันสตาร์ทสองครั้งอย่างสมมุติว่าหมอชิดพระประแดงเงี้ย ถ้าเช้า อ่าอย่างเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหมครับขึ้นด่วนตรงตรงข้ามหมอชิดเนี่ย เอ่อลงสุขสวัสดิ์คือมิเตอร์มันจะขึ้นร้อยหกสิบอะครับประมาณประมาณนี้ฮะร้อยหกสิบบาท แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าอย่างเช้าวันอาทิตย์อะคุณจะหาคนที่ไหนต่อ ใช่ป่ะมันมันคือมันมันถามว่าใกล้ไกลจริงๆไม่สำคัญครับคือสำคัญว่าคือลงแล้วมีคนขึ้นต่อเลยหรือเปล่าคือ ถ้าวิ่งรถก็คือว่ามันจะได้ตังค์ก็คือมันลงลงขึ้นนะครับต้องคือแบบ ได้คนจากจุดนั้นเลยไม่ใช่วิ่งกลับมาที่เก่าเงี้ยจะไม่ได้คือแบบเข้าวินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เออ ไม่รับพระใช่ไหมครับที่ว่าพระมีกับข้าวในในหมู่บ้านไม่รับสัตว์เลี้ยง ถนนขับยากเข้าซอยลึก เอ่อ ไม่รับคนเมา ไม่ชอบฝั่งธน ฝั่งธนนี่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับคือฝั่งธนมันลักษณะว่ามันไม่ค่อยมีคนกลับมาฝั่งนี้ แต่คือไอ้ เพราะว่าฝั่งธนคนมันไม่ค่อยคนไม่ค่อยใช้แท็กซี่นะครับส่วนใหญ่สังเกตดูก็จะใช้สองแถวกับรถเมล์มากกว่าอะไรเงี้ย คือคนไอ้เรียกกลับมาไอ้คนเรียกออกจากฝั่งพระนครไปอ่ะมีแต่ว่าไอ้คนเรียกจากฝั่งธนกลับมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย แต่ถนนมันไม่ค่อยดีด้วยแบบเหมือนโลกพระจันทร์อะไรเงี้ยเส้นจรัญแบบขุด อะไรเงี้ยแยกมหาสวรรค์อะไรเงี้ยมันมันก็คือขุดอะไรเงี้ยขุดขุด ขุดเจาะ ถนนมันไม่ค่อยดีด้วยอะไรเงี้ย ก็แต่ก็ดูเวลาอย่างเดียวคือถ้าหลังเที่ยงโอเคก็พยายามเรียกไม่ไม่พยายามแบบหันหัวรถเข้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย หลังเที่ยงก็ไม่ก็คือพยายามไม่ไม่ออกไม่ออก ไม่ออกไปไกลมากอะไรเงี้ย แต่ว่าคือเราเราต้องพยายามตีมาทางโซลามินทาอะไรเงี้ย ก็ ชอบรับฝรั่งใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเล่นนะฮะชอบรับฝรั่งใช่ไหมฮะอ๋อมังคุดระบุพุทรา ฟักไฟกังกวาชโยฮิวไม่ใช่ก็ คือ คือชาวต่างชาติอะไรเงี้ยก็ผมว่า มันมันก็พูดยากนะครับเดี๋ยวนี้ผมว่ามันก็มันก็มันก็ต่างชาติก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องรู้ว่าแท็กซี่ ใช้มิเตอร์นะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างวันนี้เขามาคือโดนค่าปรับที่สอนอไงเออมา จากสอนอพญาไทใช่ไหมครับมาประชาชื่นก็ร้อยมิเตอร์ร้อยเดียวขึ้นด่วนมันก็รีบเนาะก็ให้สองร้อยคือแบบ มันไม่เกี่ยวครับจริงๆแล้วแต่ว่าจริงๆก็เขาให้ก็ให้เองนะ อย่างสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้ก็ผมว่าฝรั่งก็ ก็มิเตอร์นะ <laughs> ก็เรียกยากนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบมีมีความหวังหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ต้องผมว่าก่อนเขามาเขาอาจจะคือศึกษาในเน็ตอยู่แล้ว YouTube มีทุกอย่างนะจริงๆเชื่อผมดิ YouTube มีทุกอย่าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อ นักเรียนหลายคนใช่ไหมที่บอกก็คือแบบ เอ่อเหมือนกับ พูดจาไม่สุภาพอะไรเงี้ย ไม่รับรอดอหกคนเหม็นเหงื่อไม่รับนิโกอะไร อ่าไม่รับโปลิโอ แล้วก็ ไม่รับคนออกจากคุก แล้วก็กลัวโดนจี้ แบบอย่างที่ผมผมเจอกับมีเรียกทีห้ามาอู่อะไรเงี้ยเออแบบอย่างที่บอกคือแบบ วิ่งไปเปิดประตูแล้วขี่หนีอะไรเงี้ยหน้ากูเหมือนโจร แล้วก็ ที่หน้าเรือนจำก็เออแบบก็เรียกหกเจ็ดคันแล้วแหละอะไรเงี้ยหน้าของเปรมไปก็ถึงเงินไว้ในมือสองร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับก็ ก็ ประมาณ เอ่อ วันเสาร์บ่ายสองอะไรเงี้ยก็เรียกหกเจ็ดคันไม่มีใครไปผมก็ ไปดีใจก็อย่างที่บอกมันอาจจะเป็นลุคของเขาด้วยหรืออะไรแบบ รอยสักด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รับคนเป็นใบ้ ที่เร่ขายดอกไม้อะไรเงี้ย ก็คือ ที่เจอก็คือแบบ ที่บอกว่าเออนานา ใช่ไหมไปไปข้าวสารอะไรเงี้ย แต่แบบกับผู้หญิงอีกคนนึงแต่คือถ้ามันมันไม่ให้ก็ ก็คือแบบ เอาดอกไม้มาเลยอย่างที่บอกว่า โอ้โหมีแบงค์ยี่แบบหกเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย ก็ผม ผมจะอธิบายความหมายของ แท็กซี่เลือกผู้โดยสารก่อนดีกว่านะครับ ก็คือผมว่า เอ่อแท็กซี่เลือกผู้โดยสารก็คือ อาจจะเกิดจาก เอ่อ เหมือนกับ ก็คือ การกระทำ ที่แสดงออก อันเกิดจาก อ่า การเรียนรู้ที่สั่งสมไว้ในกมลจิต หรือทัศนคติ หรือกมลสันดานอะไรอย่างเงี้ย ก็ ส่งผลจนส่งผลถึง การกระทำอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างถ้าเป็นพวกแบบ เอ่อ อย่างสยามเงี้ย เย็นวันศุกร์เงี้ย มีประตูน้ำเย็นวันศุกร์วันเสาร์เงี้ยสยามเย็นวันศุกร์นี้จะเรียกยากมากเลยนะ ก็ คนมันเยอะอะนักเรียนด้วยอะไรด้วยตรงนั้นมันก็ มันก็มันก็คือรถติดติดเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็ถ้ามีเด็กถามเหมือนกันว่าเออแบบที่แบบแท็กซี่จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เขาจะขอนั่งเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แท็กซี่ก็ไม่ไม่รู้ก็ไม่บอกนะแต่ว่าไม่ให้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนั่งให้พ้นจากที่รถติดอะไรอย่างเงี้ย บอกบางทีไกลไม่ไป รถติดไม่ไป รถไม่ติดไม่ไปเลย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไกลไม่ไปไกลไม่ไปรถติดก็ไม่ไปรถไม่ติดก็ไม่ไป ถามแท็กซี่จะไปไหนของพี่ผมรู้ไปที่ชอบที่ชอบพี่ไปตายพี่ คลิปคลิปนี้แค่นี้ก่อน ต่อคลิปสอง สางาน แบบมันไม่ไม่ได้พูดเหมือนตอนที่เขียนไว้ไง <laughs> มันมันเลยไม่ได้แบบมันไม่ได้เรียงลำดับ